สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอนะครับ วิธีการป้องกันมดนะครับ ขึ้นอาหารเรานะครับ ก็จะเป็น อาหาร กับข้าวเราครับ หรือจะเป็นอาหารน้องหมาน้องแมวเรานะครับ แบบนี้นะครับ ก็ปกติเราวางไว้ ให้น้องเขาทานเขากินนะครับ มดก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นอาหารเขานะครับ เรามีวิธีป้องกันง่ายๆครับ โดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีฉีดพ่นนะครับ นั่นก็คือครับเราก็จะใช้เป็น แป้งนะครับ จะเป็นแป้งยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ เราก็จะ มาใส่จานนะครับ แล้วก็เทแป้งลงไปนะครับ ก็จะใช้ได้กับอาหารทุกชนิดนะครับ ที่มดเข้ามารบกวนนะครับ เราก็จะเทลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาอาหารเรามาวางไว้กลางนี้นะครับ แล้วมดเขาจะไม่ขึ้นเลยนะครับ ถึงขึ้นมาถ้าเขาตกลงไปนะครับ เขาก็จะตายนะครับ อย่างเช่นจานนี้นะครับที่ผมทำไว้นะครับ ลองไว้ก็จะเห็นว่า มีมดลงไปตายเยอะแยะนะครับ นะครับก็เพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องมดนะครับ ก็ ทดลองทำวิธีนี้ดูนะครับ เพราะว่าที่ผมทำแล้วมันได้ผลนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ